การละครั้งหนึ่งเมื่อเร็วๆนี้ มีเงือกสาวน้อยจิตใจงดงาม ตรงกันข้ามกับหน้าตาคนหนึ่ง
ปริ้นเป็นรักแรก แล้วก็เป็นการอกหักครั้งแรกในวันเดียวกันนั้นเลย
เดี๋ยวตามไป
มองใครอะเห็นนะ
ฉันไปตามคุณนะ
แกฉันว่าผายปอดเถอะฮะ แกไม่ทำ ฉันทำเองนะเว้ย เฮ้ย
เฮ้ย ทำไรอ่ะ
รู้งี้นะ ปล่อยให้นอนจมก้นสาวซะก็ดีอ่ะ
แม่ฉันเคยสอนเว้ย ผู้หญิงสมัยเนี้ยความดีถึงมี แต่นมต้องมา เบ้าหน้าต้องเป๊ะ
อ๋อ ชอบผู้หญิงสเปคแบบนี้ใช่ไหม
ได้เวลาของฮีโร่แล้ว Sunsilk Healthier and Long ทำให้มิ้นแปลงโฉมเป็นเด็กสาวผมยาวสวยสุขภาพดี 1.3 เซนติเมตรต่อเดือน
มหัศจรรย์ผมยาวสวยด้วยซันซิลคุณก็มีสิทธิ์เป็นเจ้าหญิงได้ มาร่วมเป็นเจ้าหญิงนิยามใหม่แบบในเรื่องนี้กับเรา ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook SunsilkThailand